มณีดง สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังที่รักทุกท่าน วันนี้เรามาฟัง มณีดงตอนที่แปด บทประพันธ์ของอาจารย์สิงขร วงศ์จิตติมา ก่อนที่จะไปรับฟังขอความกรุณาท่านผู้ฟังที่รักทุกท่าน กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กัญญาด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ เมื่อพระอาทิตย์ตกดิน คณะสำรวจหาแหล่งแร่ตกอยู่ในห้วงแห่งความกลัวสุดขีดอีกครั้ง ไหนจะกลัวผีกองก้อยสมอยดงมาล้วงไส้ล้วงตับไปกิน ไหนจะกลัวช้างป่าบ้าเลือดตัวนั้น ซึ่งเวลานี้ลูกหาบและนายจ้าง ต่างก็เข้าใจว่าเป็นช้างผีไปแล้ว เพราะมันหายไปอย่างรวดเร็ว ทั้งๆที่ตัวใหญ่โตปานตึก พจนาถทรัพย์ไพศาลหัวหน้าคณะนั้น กลัวไปว่าผีก้นห้วยจะตามมาหักคอคู่มั่นสาว จึงให้บริวารห้อมล้อมสุชาดาไว้แน่นหนา ให้ลูกหาบจากเต็นท์โน้นมาห้อมล้อมอยู่วงนอกอีกที เกณฑ์คนนั่งเฝ้าตนเองและคู่มั่นตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยทีเดียว อีสาวบ้านป่าก็ไม่ประมาท จัดแจงเผาครั่งกลิ่นอวนคลุ้ง สมอยดงคงเปิดลิบลับแน่แบบนี้ นกยูง ล่อนหันขวับมา หมอ ยังไม่นอนอีกเหรอ ยังไม่อยากนอน ฉันมีเรื่องที่จะคุยกับนกยูงหลายเรื่อง ได้ แต่บอกก่อน คนอย่างข้าคุยกับใครได้ไม่นาน ก็ยังดีกว่าที่ไม่ได้คุยกันเลย เออ ฉันสงสัยสมอยดงตัวนั้น มัน มันหายไปได้ไงเมื่อคืนก่อนใช่ไหม อืม พูดก็พูดเถอะ ฉันเข้าใจว่ามันเป็นเดรัจฉานมากกว่าอสุรกายอย่างที่หนานสิงคานว่านะ อย่าคิดแบบนั้น ควรจะเชื่อคำโบราณโบราณไว้มั่งก็ดี ไอ้เชื่อนะเชื่ออยู่หรอก แต่นกยูงคิดให้ดีนะ ถ้าเป็นอสุรกายหรือผีจริง ทำไมมันถึงต้องกลัวกลิ่นครั่งด้วย ข้าก็ว่างั้น นี่นกยูง ฉันแปลกใจเธอพอๆกับแปลกใจพวกสมอยดงนะ แปลกใจอะไรข้า หล่อนจ้องหมอสุธรรมเขม็ง ก็นกยูงทำไมให้ฉันผ่าพิสูจน์สมอยดงล่ะ ผิดกับชาวบ้านทั่วๆไป โดยเฉพาะลูกหาพวกนั้น ซึ่งให้เผาลูกเดียว อีสาวบ้านป่าถอนใจนิดนึง แล้วบอกเสียงเป็นปกติว่า ข้านั้นเป็นลูกพรานป่าอาชีพก็จริง แต่บางครั้งข้าก็แคลงใจในสิ่งเหล่านี้เหมือนกัน อยากจะพิสูจน์ให้เห็นดำเห็นแดงว่ามันเป็นอะไรกันแน่ อืม ก็นับว่านกยูงชอบหาเหตุหาผล หมอวัยสี่สิบเศษรู้สึกทึ่งความคิดของเด็กสาวบ้านป่า รูปร่างเปียวสมส่วนคนนี้ ที่ไม่ยอมเอออกับอะไรง่ายๆ ถ้าไม่รู้เหตุผลและที่มาที่ไป โดยเฉพาะหล่อนให้เขาผ่าพิสูจน์ผีกองกอย หมออย่าลืมนะ สมอยดงมักจะมาตอนที่เขาทำขึด นั่นสิ ฉันแปลกใจตรงนี้ ถ้าเป็นสัตว์เดรัจฉานที่ฉันว่า มันจะรู้อะไรเป็นขึดไม่เป็นขึดใช่ไหม นี่มันรู้ ก็แปลว่ามันมีสัญญาณชนิดหนึ่ง เฮ้อ ทุกอย่างลึกลับดำมืดไปหมด หมออยากได้ตัวสมอยดงอีกไหม อยากได้สินกยูง ฉันเป็นหมอ อยากรู้อะไรอะไรเกี่ยวกับสรีระของมัน งั้นหมอก็ทำขึดสิ ไอ้ยา ทำเข้าไปได้ไงขึดน่ะ เดี๋ยวฉันก็ท้องกวงโบเท่านั้น หมอสุธรรมร้องลั่น แม้จะอยากรู้ตะหงิกตะหงิก แต่ก็ยังหวั่นอำนาจลึกลับอาถรรพ์ของสิ่งลี้ลับดำมืดนี้อยู่ ไม่มีอะไรแล้วใช่ไหม ข้าจะเข้านอน เดี๋ยวก่อนสิ ขอถามอีกสองเรื่องเท่านั้น รีบๆว่ามา ผีก้นห้วยมีจริงหรือ ดวงตาสวยคมปราบมองขวับ ทำไมจะไม่มีจริง ไม่งั้นคุณสุจะโดนดึงข้อเท้าเหรอ ใครลงเล่นน้ำห้วยก็โดนดึงทุกคนน่ะสิ ไม่แน่เหมือนกัน ถ้าหากไม่กลับเสียก่อน ข้าจะพาหมอไปดู อยากจะรู้อยู่เหมือนกัน นี่แปลว่านกยูงก็ยังไม่ค่อยเชื่อใช่ไหม ไม่เคยเห็นต่างหาก อืม เสียดายนัก เข้าป่าคราวนี้น่าจะรู้เห็นอะไรอีกเยอะแยะ นี่คุณพจน์สั่งกลับพรุ่งนี้ซะแล้ว เสียดายจริงๆ มีเจ้านายขี้ขลาดก็เป็นงี้แหละ ฉันก็ไม่รู้จะพูดยังไง เออ นี่นกยูง ทำไมไล่หนานสิงคานกลับเสียล่ะ น่าจะให้อยู่ก่อน เพราะหนานสิงคานเก่งไม่ใช่เล่นนะ มันเรื่องของข้า บอกใครไม่ได้ งั้นฉันก็คุยแค่นี้แหละ ลาตรีสวัสดิ์นะ หมอไม่กลัวเลยเหรอ กลัวสิ ทำไมจะไม่กลัว คืบก็ป่า ศอกก็ป่านะ แถมมืดตึ๊ดตืออีกต่างหาก แต่ที่กล้าอยากพิสูจน์โน่นพิสูจน์นี่ ก็เพราะมีนกยูงให้ท้ายไง แล้วหมอสุธรรมก็กลับเข้าเต็นท์อีกครั้ง ซึ่งทุกคนหลับไหลกันหมด มีเจ้าฝืดกับคำป่วน นั่งสับประงกหน้าชนกัน เพราะอยู่เวรเฝ้าเจ้านาย นกยูงทำท่าจะเอนตัวนอน ซึ่งหล่อนนอนที่ซอกหิน ห่างจากเต็นท์สิบกว่าเมตร โดยหักกิ่งไม้ใบหญ้ามุงเป็นเพิงกันน้ำค้าง มือน้อยๆคว้าลูกซองหมับตวัดปากกระบอกปืนไปทางเสียงนั้น อย่าฉันเองนกยูง คุณกัน นี่ก็อีกคนทำไมไม่หลับไม่นอน เสียงขุ่นเขียว ฉันนอนไม่หลับอยากจะคุยด้วย แต่ข้าง่วงนอนไม่อยากจะคุยกับใครอีกแล้ว แม้แต่พรานจ้อนงั้นเหรอ ร่างสมส่วนหันขวับมาอีกครั้ง คุณจะมาไม้ไหนกันแน่ ก็มาแบบที่นกยูงจะได้คุยกับพรานจ้อนน่ะสิ จำได้ไหมฉันเคยบอกไว้ว่าจะให้คุยกันทางโทรศัพท์ไร้สาย ก็เครื่องโดนช้างเหยียบแล้วไม่ใช่เหรอ ใช่แต่ฉันก็ซ่อมเสร็จแล้วรู้ไหมฉันเรียนจบช่างซ่อมเครื่องมือสื่อสารมาจากญี่ปุ่นนะ ว่าแล้วชายหนุ่มก็ยกโทรศัพท์ไร้สายเครื่องนั้นมาวางตรงหน้าหล่อน ซึ่งสีหน้าท่าทางของอีสาวบ้านป่าไม่ยอมเชื่อว่าจะพูดอะไรกับผู้เป็นพ่อ ที่เข้าพักรักษาตัวได้ กันจัดแจงยกหูจัดการหมายเลขครู่หนึ่งแล้วยื่นมาตรงหน้าหล่อน นกยูงพูดได้เลยทางโน้นยกหูแล้ว หล่อนเก้ๆกังๆและทำท่าทางแบบชายหนุ่ม ไม่เห็นได้ยินอะไร ไม่ได้ยินอะไรเลยเหรอ เสียงดังออกจากเครื่อง เอ๊ะเสียงใครวะแล้วเอ็งเป็นใคร ถามเสียงดังก้องในเครื่องอีก ข้านกยูงเอ็งล่ะ จอนเว้ยข้าเป็นพรานป่าอยู่ทุ่งจำเริงอำเภออมก๋อย ฮะพ่อนี่ข้านกยูงนะ เอ๊ะนกยูงไหนวะ โถ นกยูงลูกสาวคนเดียวของพ่อไง ลูกสาวข้ามันหนีตามผู้ชายเข้าป่าไปแล้ว เอ็งไม่ต้องรอข้า เสียงโต้ตอบดังมา โถโถโถพ่อนี่ช่างโง่เอ้ยขอสุมาข้าไม่ได้ตั้งใจนี่พ่อข้าพูดอยู่ในป่านะข้านกยูงลูกพ่อนะ โอ้ยเป็นไปไม่ได้อยู่ในป่าจะพูดโทรศัพท์ได้ยังไงเอ็งต้องเป็นผีโป่งแง่แง่ที่มาหลอกหลอนข้า อย่านะเว้ยแม้ข้าจะป่วยข้าก็ยังมีคาถาอาคมอยู่ อรหังโลวิทู โธ่พ่อไม่เชื่อว่าเป็นข้านกยูงวางหูโทรศัพท์ลงทันทีอย่างอ่อนใจ ก็ไม่น่าเชื่ออยู่หรอกอยู่ในป่าไม้ยังพูดกับคนอยู่ในโรงพยาบาลได้เหลือเชื่อจริงๆ แทนที่กันจะหัวเราะเยาะเขากลับพูดว่าไม่เป็นไรพรุ่งนี้ฉันจะโทรให้ทางโน้นไปอธิบายกับพานจ้อนให้เข้าใจแล้วจะให้นกยูงคุยกับพ่ออีก ขอบใจนี่มันเครื่องกี่ตังกันเนี่ย แสนกว่า อีสาวบ้านป่าทำท่าสะดุ้งโหยงในราคา มิน่ามันถึงได้เป็นหูทิพเสียงทิพ ระบบมันก็ง่ายๆแบบวิทยุที่ฟังตามบ้านไงแต่พูดได้ไม่ใช่ฟังได้แต่อย่างเดียว เออนี่นกยูงโทรศัพท์ไร้สายเครื่องนี้ ฉันจะไม่ให้คุณพจน์รู้ว่าใช้ได้นะ ทำไม ก็ถ้ารู้คงโทรไปสั่งคนให้เช่าฮอมารับน่ะสิ ดวงตาสวยคมนั้นช้อนขึ้นมองชายหนุ่มทันที คุณไม่อยากให้เจ้านายคุณกลับเหรอ บอกหลายครั้งแล้วที่สำคัญนะฉันอยากให้คุณพจน์อยู่ป่าต่อไปเพื่อฝึกปรือให้ร่างกายและจิตใจเข้มแข็งสมเป็นผู้นำและสมเป็นลูกผู้ชาย นกยูงถอนใจนิดๆทำไมเขาถึงอ่อนแอยิ่งกว่าผู้หญิงอย่างนี้ล่ะรูปร่างก็บึกบึนดี คุณพจน์เป็นลูกคนเดียวพ่อแม่มั่งมีจึงเลี้ยงลูกแบบไข่ในหิน เลยไม่แกร่งเท่าลูกชาวบ้าน นี่นกยูงฉันอยากจะให้เธอช่วยติวเข้มให้หน่อย อะไรติวเข้มอีสาวบ้านป่าถามทันทีฝึกหนักไง จะดีเหรอ ดีแน่ๆเลย จะกลับพรุ่งนี้แล้วไม่ใช่เหรอ ก็ทำให้ไม่กลับนะ คิ้วเรียวสวยขมวดทำไง ไม่น่าถามทุกอย่างมันอยู่ที่เธอจะเดินไปไหนในป่าทุกตารางนิ้วเธอเป็นผู้นำไม่ใช่เหรอ หญิงสาวกลับเงียบ เข้าใจที่เขาพูดหรือไม่ไม่ยอมบอกออกมา คืนนั้นผ่านไปโดยไม่มีอะไรมากล้ำกลายเลย ต่างก็หลับสนิทมีแรงที่จะเดินทางกลับ หลายคนรวมทั้งลูกหาบต่างดีใจที่ได้กลับบ้าน ไม่ต้องผจญกับความประหวั่นพรั่นพรึงที่แทบเอาชีวิตไม่รอดกันอีกต่อไป สุชาดาสอดสายสายตาหาใครคนหนึ่งทางราวป่าด้านติดกับห้วย สุมองหาใคร อุ๊ยคุณพจน์เอ่อสุกำลังมองหาหนานสิงคารเอ๊ะไอ้หมอนั่นมันยังไม่กลับอีกเหรอ ยังค่ะก็สุอยากให้เดินทางกลับพร้อมเรานี่ไงคะ ก็ดี ว่าแล้วพจนาถเดินไปยังลูกหาบเสีย คุณสุอยากอยู่ป่าต่อใช่ไหมล่ะ หล่อนหันไปทางเสียงนั้นทันที หมายความว่าไงอาสัจจา ชัดอยู่แล้วนี่ อะไรชัดผู้จัดการหนุ่มใหญ่ยักไหล่นิดนึง ก็ได้องครักษ์รูปงามจะได้ผ่อนคลาย อาสัจจา หลุดปากอย่างไม่พอใจใบหน้างามทะมึนทึงน่ากลัว แล้วทั้งคู่ก็ต้องรีบแยกจากกันเมื่อขบวนเริ่มออกเดินโดยสาวบ้านป่าออกนำทันที ลาดีโว้ยป่านรกพจนาตะโกนก้อง กลับมาอีกทีจะต้องเอารถแท็กเตอร์ดีแปดสักสามสิบคันมาไถให้กลายเป็นที่ราบ ดูสิวะผีสางนางไม้มันจะมีฤทธิ์อีกไหม ไม่มีใครทัดทานพ่อเลี้ยงหนุ่มที่พูดออกไปเช่นนั้นเพราะต่างก็คิดว่าคงไม่ได้กลับมาอีกแล้วจริงๆ กระทั่งเที่ยง ขบวนพักกินข้าวข้างห้วยแห่งหนึ่ง สุชาดารู้สึกหงุดหงิดจนบอกไม่ถูก ที่เขาคนนั้นไม่ยอมโผล่หน้ามาให้เห็นเลย ซึ่งหล่อนรู้ว่าเขาจะต้องสะกดรอยตามมาแน่ๆ ยี หล่อนเหวี่ยงก้อนหินลงน้ำห้วยเสียงดัง น้ำแตกกระจาย ฝืดกระแสเข้ามาทันที คุณสุอารมณ์เสียเพราะอีฟานป่านั่นเป็นเหตุใช่ไหมครับ เออแกอีกคนระวังตัวให้ดี สุชาดาเดินฉับๆผ่านหน้ามันไปซึ่งคนใช้ตัวดีหน้าเหมือนดมของเหม็นเข้าไปเต็มเป่า พจนาถดึงมือสุชาดาไว้ ใจเย็นๆสิสุเย็นนี้เราก็ออกจากป่าแล้วผมสั่งให้อีนางนกกระเต็นเดินทางลัดมันบอกว่าถึงไวแน่ มาทัวร์ป่าแค่นกกระจอกกินน้ำกลับซะแล้ว อ้าวพูดแบบนี้เท่ากับว่าสุยังไม่อยากกลับนะสิ เหมือนนึกขึ้นได้ว่าตัวเองเผลอแสดงอะไรออกไปจึงรีบกลบเกลื่อนเสียทันที พจน์ขาคือว่ามันเร็วเกินไปหน่อยเวลาที่เราอยู่ป่าซึ่งอากาศดีมาก แต่สุก็อยากกลับออกไปเหมือนคุณนั่นแหละคืนอยู่ที่นี่คงเครียดตายเสียก่อน ก่อนที่ผีป่าหรือช้างจะมาทำร้ายเอา ใจเย็นๆนะสุยังไงแล้วผมจะพาทัวร์ป่าอเมริกาที่นั่นเขาไม่มีผีสางนางไม้มารบกวนแบบบ้าๆบอๆเช่นป่าที่นี่ เราไปล่านกเป็ดน้ำที่ฟลอริดาแต่ต้องหัดยิงปืนเป้าบินให้เก่งๆดีจังเลยสุอยากไปแต่ว่าทำไมต้องหัดยิงปืนเป้าบินด้วยล่ะ ที่นั่นเขายิงนกบินไม่ได้ยิงนกที่จับเกาะกิ่งไม้ซึ่งเป็นการเอาเปรียบนก อ๋องั้นกลับจากนี่ต้องเข้าสนามยิงปืนแล้วล่ะ งั้นเรารีบออกจากป่าระยำนี่เสียทีเถอะ ไอ้ฟืดบอกอีฟานป่าออกเดินได้ เจ้านายครับเราพักแค่ครึ่งชั่วโมงเท่านั้นยังไม่ทันหายเหนื่อยเลยนะ มึงพักอยู่ที่นี่ก็แล้วกันไอ้ฟืด พูดจบพจนาถออกเดินนำไปก่อนทันที ใครจะอยู่ก็อยู่เหอะไอ้ฟืดสาบแล้วป่านรกเนี่ย คนใช้ตัวดีเพ่นตามเจ้านายไปอีกคนไม่รอว่าใครจะยังไม่ทันได้ลุกจากที่ กระทั่งเย็นขบวนยังเดินย่ำต๊อกกันอยู่ในป่าทึบไม่มีทีท่าว่าจะพบบ้านคน ไอ้ฟืดสั่งอีนกกระเต็นหยุดก่อนเหอะกูเดินไม่ไหวแล้ว ฝืดไม่ทันไปหัวขบวนหยุดพักกันเสียก่อนและทำท่าจะลงหลักปักแคมป์ด้วยอีสาวบ้านป่าเดินย้อนกลับมาที่กลุ่มของนายจ้าง พักที่นี่สักคืน เสียงห้วนเหมือนเดิม ก็ไหนแกว่าเย็นนี้จะเข้าเขตหมู่บ้านไม่ใช่เหรอทำไม มันไม่ทันนะสิทำไมวะ เดินต้วมเตี้ยมเหมือนเต่าจะทันได้ไงจะพักไม่พักถ้าไม่พักข้าก็จะสั่งไอ้พวกนั้นเดินต่อเดินมันกลางคืนนี่แหละ เฮ้ยอย่าฉันหมดแรงแล้วเว้ยน่าจะถึงสักทียังต้องนอนในป่าอีกแม่งเซ็งระเบิดเลย พอดขาใจเย็นๆสิคะยังไงแล้วสุว่าเราต้องถึงหมู่บ้านในวันพรุ่งนี้แน่นอน คืนนี้พักเอาแรงกันก่อนดีกว่านะคะ สุชาดาพูดคล้ายกับพอใจที่ได้พักในป่าอีกคืน เฮ้อถ้าพรุ่งนี้ไม่ถึงแล้วก็ผมจะตัดเงินค่าแรงนั่งนั่น นะใจเย็นๆเออนี่เราไปอาบน้ำห้วยกันไหมโอ้ยไม่ละเดี๋ยวให้ไอ้ฟืดมันตักมาให้อาบดีกว่าผมขี้เกียจลุกไปไหนแล้ว แต่สุอยากอาบน้ำห้วยเย็นๆเหนียวตัวเหนอะหนะไปหมดคันตัวยุบยับด้วยสิคะ ตามใจสิให้ไอ้ฟืดไปเป็นเพื่อนแล้วกัน ไม่ต้องค่ะ ทำไมเดี๋ยวก็เจออย่างเมื่อวานอีก สุคิดว่าประวัติศาสตร์คงไม่ซ้ำรอยเด็ดขาด อีกอย่างที่นี่กับที่เมื่อวานห่างไกลกันเป็นโยชน์จะมีผีก้นห้วยได้ไงคะ งั้นก็ตามใจสุ จากนั้นหญิงสาวเตรียมอุปกรณ์สำหรับอาบน้ำแล้วหน่วยนาดลงห้วยทันที สุชาดาใช้ผ้าขนหนูกำมะหยี่สีแดงสดคล้องคอถือสบู่ด้วยมือซ้ายสอดสายสายตาหาใครคนนั้นแล้วลัดเลาะลงไปตามตลิ่งห้วยด้วยใจมั่นว่าต้องพบ สิงคานอยู่นั่นเองหล่อนละลิ้วเข้าไปหาทันทีอย่างเริงร่าและดีใจยิ่ง ไงมหาชู้รักเหรอดีใจเป็นกระดี่ได้น้ำเชียว โอ๊ย หยุดกึกเชิดหน้าตาวาวับยุ่งอะไรด้วย สัจจาลุกขึ้นแล้วหันหน้ามาช้าๆสายตาคมดุจตาเหยี่ยวจับจ้องเรือนร่างอารามตานั้น แล้วควักบุหรี่ฝรั่งซองสีแดงมาจุดสูบพ่นควันขมง กำลังจะทำนอกเหนือที่ตกลงแล้วนะ ฉันทำอะไร หญิงสาวเสียงห้วนสะบัด รู้อยู่แก่ใจดีไม่ใช่เหรอ ฉันไม่ได้ทำอะไรผิด ดีจำคำพูดนี้ไว้จะได้ไม่เสียใจภายหลังไปก่อนละหวังว่าคงได้เห็นความสำเร็จของเราทั้งสองฝ่ายนะสุชาดา ผู้จัดการบริษัทแร่ทรัพย์ไพศาลล่างเตี้ยพระจากไปทันทีปล่อยให้หญิงสาวมองตามด้วยสีหน้าไม่พอใจ สักวันฉันจะปลดแอกนี่ให้ได้ กระแทกเสียงไล่หลัง เกลียดนักไอ้คนที่ชอบแส่สอดแทรกเรื่องส่วนตัว บ่นอะไรหรือครับคุณสุ หญิงสาวหันขวับทันที หนานทำไมปรากฏตัวช้าจัง รู้ไหมฉันอยากพูดคุยกับหนานจังเลย พูดคุยกับผมเรื่องอะไรหรือครับ ร่างสมาร์ทในชุดมอฮ่อมกางเกงสะดอนั่งลงที่สันหินใกล้ๆลำห้วย ไม่รู้จริงๆหรือแกล้งถามฉัน ไม่รู้จริงๆครับ สุชาดาถอนใจเฮือกหนึ่ง นี่นี่ฟังให้ดีนะฉันน่ะคิดถึงหนานรู้ไหม คิดถึงผม อืม ยังไง อืมยังไงแล้วฉันว่าหนานจะต้องตามขบวนมาอย่างลับๆแน่แต่ดีเหมือนกันฉันก็ไม่อยากให้ใครเห็นเราสองคนคุยกันเป็นอันว่าเราจะพบกันเช่นนี้ตลอดไปนะ จนกว่าฉันจะกลับเข้าไปในเมือง หนุ่มบ้านป่าไม่ตอบรับหรือปฏิเสธคงนั่งเฉยตัวตรงคิดอะไรในใจอยู่เงียบๆอย่าคิดอะไรให้หนักสมองเลยเราลงเล่นน้ำเถอะ ไม่ว่าเปล่าตรงเข้ายื้อยุดฉุดแขนเขาและจงใจเบียดเรือนร่างอาราอารามเข้าแนบชิดร่างสูงกำยำนั้น คุณสุอาบคนเดียวเถอะครับผมจะเป็นยามเฝ้าให้ ไม่เอาฉันอยากเล่นน้ำกับหนาน เออคุณสุครับ ชายหญิงที่จะลงเล่นน้ำด้วยกันควรจะเป็นคู่รักกันแต่เรา หัวโบราณจังนี่หนานสิงคานฟังนะสมัยนี้เขาไม่ถืออย่างนั้นอีกต่อไปแล้ว การลงเล่นน้ำจะกับใครก็ได้เขาถือเป็นการพักผ่อนและเป็นการออกกำลังกายด้วย เรื่องมากนักเหรอนี่แน่นี่แน่ โอ้ยโย นานสิงคานถูกหญิงสาวผลักตกน้ำอย่างแรงน้ำกระเซ็นเป็นวงกว้าง ร่างของหนุ่มทุ่งจำเริงจมลงไปก้นห้วยอย่างรวดเร็ว สุชาดาไม่สนใจเปลื้องเสื้อแสงออกหมด เหลือเพียงร่างบนที่ปกปิดของสงวนไว้เพียงสองชิ้นเท่านั้น กระโดดตุ้มว่ายฉับๆรวดเร็วไปยังฝั่งทางโน้น เมื่อถึงตรงคุ้งห้วยแห่งนั้นซึ่งร่มรื่นมีผาเงิบผาชะเงิมเป็นชั้นๆ แถมต้นไม้ไทรใหญ่ปกคลุมหญิงสาวจึงหยุดเหลียวหาเขาคนนั้นแต่ก็ไม่เห็นแม้เงา อ้ายผีก้นห้วยดึงเท้าอีกแล้ว หวีดร้องขึ้นสุดเสียงร่างนั้นโผล่พรวดขึ้นทันที
โปรดรับฟังตอนต่อไปในคลิปหน้า ขอความกรุณาท่านผู้ฟังที่รักทุกท่าน กดไลค์แล้วก็กดแชร์ ส่วนใครที่ยังไม่ได้กดติดตาม ก็อย่าลืมกดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทีมงานของเราด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ